ขอบคุณพระเจ้าครับเช้านี้ ต้อนรับเราทุกคนเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าร่วมกันและนำพระคำของพระเจ้าที่จะมาหนุนใจเราทุกๆคนนะครับเชื่อว่าชีวิตของเรา ตลอดครึ่งปีเกือบครึ่งปีที่ผ่านมาเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเวลาวันเวลาก็รวดเร็วพอสมควรนะครับบางคนก็ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้แล้วแต่บางคนก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับผ่านมาจะครึ่งปีแต่ก็ เรายังมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้เราได้คิดให้เราได้ทำร่วมกันนะครับ นะ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ผู้เราทุกคนได้อ่านเนี่ยนะครับพระธรรมปัญญาจารย์บทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับได้บอกกับเราถึงแนวทางและวิธีคิดในการดำเนินชีวิตนะครับในบางเรื่องบางอย่าง ถ้าเรามองกระดาษแผ่นนี้ด้านนี้เราเห็นเป็นสี สีดำนะครับด้านนี้เราเห็นเป็นสี ขาวนะครับสองด้านนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับเราคิดว่าด้านดำหรือด้านขาวด้านไหนดีกว่ากันครับ ไม่ดีสักด้าน <laughs> ไม่รู้ว่าด้านไหนดีกว่าด้านไหนนะนะครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนบางคนถ้าเราชอบสีขาวสะอาดตาเราก็บอกว่าด้านนี้ ดีกว่า แต่ถ้าบางคนชอบสีดำดำ มันเป็นสไตล์ชีวิตนะไม่ใช่ว่าเป็นคนผิดอะไรนะเป็นคนเศร้าชอบสีดำไม่ใช่มันเป็นสไตล์เป็นรูปแบบเป็นความชอบของคนบางคนก็อาจจะบอกว่าสีดำมันเป็นเหมือนตัวแทนของชีวิตของเขาเขาอาจจะชอบสีดำก็ได้ดังนั้น แต่ละคนก็มีความชอบในแต่ละด้านที่ แตกต่างกัน นะครับชีวิตของเราก็เหมือนกันครับเราคิดว่าชีวิตของเรามีกี่ด้าน หลายด้านเนาะนะครับใครเกิดทันรายการกระจกหกด้านไหมครับ <laughs> รายการนี้ที่ก่อนผมเป็นเด็กๆผมก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะเย็นมาก็จะดูอะไรอย่างอื่นก็โอ้โหรายการนี้มาคั่นอีกแล้ว แต่พอได้ดูไปสัก ระยะหนึ่งนะครับกลับกลายเป็นว่าเออรายการนี้เป็นรายการที่ดีนะทำให้เรามีความรู้รอบตัวสมกับเป็นรายการที่ชื่อว่ากระจกหกด้าน นะครับมองเรามองสามารถ นำความคิดเรื่องราวต่างๆที่เขานำเสนอให้เนี่ยมีมุมมองในหลายๆรูปแบบ เพื่อจะให้เราได้คิดถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นชีวิตของเราก็เหมือนกันครับบางครั้ง เราอาจจะมองชีวิตของเราด้านเดียว เนาะฉันเป็นแบบนี้แหละฉันก็จะมองแบบนี้แหละ นะครับฉันไม่ชอบเขาฉันก็ไม่ชอบแบบนี้แหละเพราะว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นนี่นี่นี่คือต่อให้เขาทำดีขนาดไหนเราก็ มองด้านเดียวก็คือเราไม่ชอบเขาอย่างนั้นแหละใช่ไหมครับอันนั้นเป็นว่าเพราะว่าเราเราไม่ได้มองชีวิตในหลายๆด้าน นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนให้กับเราเช้านี้พระคำของพระเจ้าตอนนี้จะหนุนใจแล้วก็มีบทเรียนให้เราสัก สองสาม ประการนะครับจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าให้เรากลับมามองชีวิตใหม่ ชีวิตกลับด้าน นะครับด้านแรกด้านอะไร ด้านที่หนึ่งครับในด้านร่างกายพระคัมภีร์บอกว่าชื่อเสียงดีก็ดีกว่าน้ำมันหอมอย่างดีและวันตายก็ดีกว่าวันเกิด นะครับภาพในพระคัมภีร์ให้เราเห็นอยู่ สองสาม อย่างด้วยกันเนาะนะครับอันแรกก็คือเขาบอกว่าชื่อเสียงดี ชื่อเสียงดีเป็นสิ่งที่ดีไหมครับดี เป็นสิ่งที่หลายหลายคนพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองนะครับและพระคัมภีร์บอกว่ามันก็ดีกว่าน้ำมันหอมอย่างดีด้วย แต่คนโบราณคนสมัยก่อนเนี่ยคนในสมัยของยุคซาโลมอนที่เขียนพระธรรมปัญญาจารย์นี้เนี่ยนะครับ <coughs> ถ้าให้เลือกชื่อเสียงกับน้ำมันหอม เขาก็จะเลือก น้ำมันหอม เพราะว่าการที่ใครบางคนมีน้ำมันหอมสักลิตรหนึ่งสักกะละมังหนึ่งสักถังหนึ่งเนี่ย เขาเกือบเขาเขาบอกว่านั่นเนี่ยคือเกือบจะเป็นเศรษฐีน้อยๆละ เพราะว่าน้ำมันหอมเนี่ยมันเป็นไงครับ มันมีราคาสูงมาก มันแพงมาก และถ้าใครเป็นคนผลิตได้ใครเป็นคนหามาได้ใครที่เป็นพ่อค้าน้ำมันหอมเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเขานี่มีโอกาสเป็นเศรษฐี มีฐานะที่ร่ำรวย นะครับและใครๆก็จะรู้จักและน้ำมันหอมเนี่ยเวลาเราหยดลงไปใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง กลิ่นมันจะ กระจายไปไกลครับ น้ำมันหอมนี่มันไกลมาก แต่พระคัมภีร์บอกว่าชื่อเสียงดีเป็นสิ่งที่ดีกว่า ปัญญาจารย์ให้เรามองกลับ ให้เรามองกลับว่าเอ๊ะระหว่างชื่อเสียงกับน้ำมันหอมเนี่ยถ้าเป็นในยุคของเราเราจะเลือกแบบไหน นะครับ ก็อยู่ที่มุมมองของเราถ้าเราเห็นคุณค่าของชีวิตและทำให้ชีวิตของเรามีชื่อเสียงไปในทางที่ดี เราก็จะมีแนวคิดและวิธีการกระทำอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนเดิม ชื่อเสียงดีนั้นมีที่มาได้หลากหลายครับทำงานเก่งทำงานดี เราก็มีชื่อเสียงที่ดี ใช่ไหมครับเราขอบคุณพระเจ้าโรงพยาบาลของเราก็ที่ผ่านมาก็ติดหนึ่งในระดับต้นๆของประเทศที่สามารถทำให้ เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง นะครับเป็นชื่อเสียงที่ดีมาจากการทำงานหรือการเป็นคนดีการมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีเป็นคนที่มีความสามารถ สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติได้เช่นนักกีฬาอย่างนี้เนาะ นะครับวันเอ่อเราดูนักกีฬาไทยเวลาแข่งโวลเลย์บอลในลุ้น <laughs> แทบใจจะขาด นะครับ แพ้แต่ก็ยังสนุก นะครับ เพราะว่าเขา ทำสิ่งที่ดี นะครับ สร้างชื่อเสียงในทางที่ดี หรือใครบางคนที่คิดค้นอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ และนำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น เราก็จะเห็นว่าเขาได้ชื่อเสียงดี ดีกว่าน้ำมันหอม คือ ชื่อเสียงนี้อยู่ได้นาน น้ำมันหอมมันระเหยและหอมไปได้ไกล แต่ชื่อเสียงดีในความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ามันอยู่ได้นาน อยู่ได้นาน เป็นเกียรติ เป็นศักดิ์ศรี เป็นที่น่านับถือ เป็นที่เคารพยกย่องได้ แต่การมีชื่อเสียงดีไม่ได้หมายความว่าเราโอ้อวดนะ การมีชื่อเสียงดีหมายถึงคนอื่นเนี่ยยกย่องให้ คนอื่นมอบให้จากสิ่งที่เราเป็น จากสิ่งที่เราทำนะครับ เราขอบคุณพระเจ้า เรานั่งอยู่ในห้องนี้ ถ้าเราจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในด้าน ในด้านใดด้านหนึ่ง เกี่ยวกับห้องนี้ นะครับ เพื่อให้มันสั้นเข้า ผมคิดถึงคนที่ผลิตแอร์นะ คนที่คิดค้นแอร์ขึ้นมาคนแรก นะครับ โอ้โห ช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมานี่ หลายหลายคนต้องกลับไปค้นหาดูเลยว่าใครนะ เป็นคนที่ผลิตแอร์เครื่องแรก สามารถนำคุณประโยชน์มาให้กับชีวิตของเราจนถึงทุกวันนี้ได้ เขาก็กลายเป็นคนที่ที่มีชื่อเสียงที่ทำให้เราค้นคว้าติดตามแล้วก็จดจำ นะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดถึงด้านหนึ่งของชีวิต พระคัมภีร์ทำให้เรามองเห็น อีกด้านหนึ่งเพื่อเราจะสามารถรู้ว่าเราควรจะดำเนินชีวิตแบบใดอย่างไร เลือกที่จะให้ตัวเองมีชื่อเสียงแบบใด ข่าวที่ผ่านมาเราเห็นโอ้โหหลายคนก็มีชื่อเสียงนะในในจอทีวีแต่ว่าเป็นชื่อเสียงในทางที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนให้กับเราที่ให้เรากลับมามองอีกด้านหนึ่งของชีวิตของเราด้วย นะครับพระคัมภีร์พูดต่อไปว่าตายก็ดีกว่าเกิด อืม จริงๆแล้วเวลาวันเกิดนี่เราเฉลิมฉลองนะเวลาวันตายนี่เราเป็นไงครับโศกเศร้าเสียใจร้องไห้แต่พระคัมภีร์ให้มุมมองกลับด้านของชีวิตว่าตายก็ดีกว่าเกิด หมายความว่าเราได้มาถึงวาระสุดท้ายของชีวิต นะครับไม่ได้หมายความว่าตายตายไปซะ <laughs> ไม่ใช่ นะครับไปไปซะ จะได้พ้นจะได้หมดจะได้ไม่ต้องดูแลจะได้ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแต่หมายความว่าคนที่คิดว่าการตายดีกว่าวันเกิดก็เพราะว่า เขามีความมั่นใจว่าเมื่อตายแล้วเขาจะไปที่ไหน เมื่อตายแล้วเขาจะอยู่กับใคร และเมื่อตายแล้วเขาจะมีชีวิตเบื้องหน้า อย่างเป็นนิรันดร์ อย่างมีความสุขกับใคร ดังนั้นคนเขียนจึงบอกวันตายก็ดีกว่าวันเกิดนะครับถ้าไม่ได้มองในด้านของจิตวิญญาณ คนเขียนคนนี้กำลังจะบอกว่า คนคนนั้นมาถึงจุดสิ้นสุดของชีวิต หมดละ ภาระต่างๆที่ทำมา มอบให้กับคนอื่นต่อ แล้วคนอื่นจะทำอะไรยังไงต่อไปนั้น ก็ขึ้นอยู่กับคนที่มาภายหลัง แต่ชีวิตของเขานั้นได้หมดเวลาในโลกนี้แล้ว ก็จบแล้วพอแล้วดังนั้นเราจะเห็นว่าหลายๆคนที่เป็นผู้อาวุโส เมื่อเขารู้ตัวว่าเขาจะจากไปเขาจะบอกลูกหลานว่า ไม่ต้องเอาไปเสียบสายนะไม่ต้องเอาไป ใส่อะไรไม่ต้องไปต่อยื้อชีวิตไม่ต้องไปอะไรเพราะว่า นะครับมาถึงวันนั้น ก็ดีแล้ว แล้วก็จะจากไปอย่างสงบ เพราะเขารู้ว่าที่ที่เขาจะจากไปนั้นมันมีความสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า พ่อของผมก็เพิ่งจากไปครับเมื่อปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ท่านก็จากไปอย่างสงบ และท่านมั่นใจว่าที่ที่ท่านไปนั้นท่านได้เตรียมพร้อมแล้ว ที่จะจากไป ผมไม่มีโอกาสได้อยู่กับท่านในวันสุดท้าย แต่ว่าพี่ชายกับพี่สะใภ้อยู่กับท่านในวันสุดท้าย อาบน้ำ ป้อนข้าว ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเป็นปกติทุกอย่าง แต่วันนั้นหลังจากทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บท่านก็หายใจลึกๆสามครั้ง แล้วก็จากไปอย่างสงบ แต่ก่อนที่จะมาถึงวันนั้นท่านได้บอกกับหลานบอกกับลูกบอกกับใครหลายๆคนว่า ท่านได้เตรียมอะไรไว้บ้างแล้ว ไม่ต้องกังวล แม้แต่รูปท่านก็บอกให้หลานที่เป็นช่างกล้องบอกว่าเตรียมรูปให้ลุงหน่อย นะครับแล้วหลานก็ไปอัดรูปมาแล้วก็ให้เอามาดูไว้อย่างดี พ่อบอกว่า สบายใจละ จะมีรูปตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตของเรากลับด้านครับ ซาโลมอนและพระธรรมปัญญาจารย์จึงคนนี้จึงบอกกับเราว่าในด้านร่างกายของเรานั้น เราจะกลับมามองเพื่อทำให้เรามีชีวิตในด้านร่างกายที่มีคุณภาพที่ดีกว่าเดิมและเข้าใจชีวิตให้ดีกว่าเดิม ข้อที่พระคัมภีร์บอกว่าไปยังเรือนที่มีแต่การคร่ำครวญก็ดีกว่าการไปเรือนที่มีการเลี้ยงกัน เพราะนั่นเป็นวาระสุดท้ายของมนุษย์ และผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จะเอาเหตุการณ์นั้นใส่ไว้ในใจ นะครับปัญญาจารย์บอกว่าถ้าเราไปงานไว้อาลัย มันก็ทำให้เรากลับมานั่งคิดถึงชีวิตตัวเองเออสักวันหนึ่งเราจะจากไปแล้วเราจะเตรียมตัวยังไงดี เราจะ ทำให้ชีวิตในด้านร่างกายของเราเป็นอย่างไร นะครับเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ปัญญาจารย์ก็เตือนเราแต่ในขณะที่เราไปยังงานเลี้ยงงานเลี้ยงเนี่ยไม่มีใครสนใจชีวิตเราเขาเป็นไงครับโอ้โหเต้นร้องเพลงสนุกสนาน นะครับบางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้คิดถึงชีวิตตัวเองด้วยซ้ำไปดื่มจนเมาขับรถแล้วก็ จากไปโดยที่ไม่ทันล่ำลาคนที่เขารักก็เป็นได้ดังนั้นกลับมามองชีวิตในด้านร่างกายของเราว่าเราจะใส่ใจในด้านร่างกายของเราอย่างไรบ้าง อย่างที่สองครับกลับมามองชีวิตในด้านอารมณ์ พระคัมภีร์ข้อที่สามบอกว่าความโศกเศร้าก็ดีกว่าการหัวเราะเพราะความโศกเศร้าบนใบหน้าทำให้จิตใจยินดี ความโศกเศร้าเป็นเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์การหัวเราะความยินดีก็เป็นเรื่องอารมณ์ของมนุษย์ความโศกเศร้าก็เกิดได้จากหลายสาเหตุครับหรือบางทีอาจจะหาสาเหตุไม่เจอก็ได้เนาะพระคัมภีร์ให้เรามีโอกาส คิดกลับด้านว่าความโศกเศร้าก็ดีกว่าเสียงหัวเราะ เพราะความโศกเศร้าทำให้เรายินดีเอ๊ะพูดแล้วก็งงอีก <laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไงที่ความโศกเศร้าทำให้เรามีความยินดีได้ เป็นไปได้อย่างไร มันอาจจะเป็นจริงได้เพราะว่าถ้าเรามองชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ได้มองด้วยอารมณ์ หลายๆครั้งชีวิตของเราดำเนินชีวิตไปเราใช้อารมณ์ตัดสินเราใช้อารมณ์เป็นใหญ่เราใช้อารมณ์ในการนำ ใครมองหน้าก็บอกว่าเขาไม่พอใจเราเราก็ไม่พอใจเขา นะครับคนเราบางทีนะเราไม่ได้ทำอะไรเลยแค่มองหน้าก็ไม่ชอบกันแล้วก็มีก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะครับอาจารย์เปาโลกล่าวว่าจงชื่นชมยินดีเถิดข้าพเจ้าขอย้ำว่าจงชื่นชมยินดี แม้ชีวิตของเปาโลจะผ่านความทุกข์ยากลำบาก ถูกรังแกถูกข่มเหงถูกภัยพิบัติถูกอะไรหลายๆอย่างแต่เปาโลบอกว่าในท่ามกลางความโศกเศร้านั้นจงชื่นชมยินดีเถิดเปาโลไม่ได้มองชีวิตด้วยอารมณ์แต่เปาโลกำลังมองชีวิตของเขาด้วย ด้วยความเข้าใจที่กลับมามองในอีกด้านหนึ่งไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ เขาสามารถเผชิญได้เขาสามารถยิ้มได้กับเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาแน่นอนว่าคนเราอาจจะมี ความเหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยล้าความ อะไรหลายๆอย่างอารมณ์ที่มันสะสมแต่ อย่าให้อารมณ์นั้นมันอยู่เหนือความคิดของเรา ในพระคัมภีร์มีผู้ชายอยู่สองคนที่เป็นพี่น้องกัน เราหลายคนอาจจะรู้จักสองคนนี้ดีก็คือเอซาวกับยาโคบ วันที่ยาโคบ ได้สิทธิบุตรหัวปีของเอซาวไป เอซาวผู้เป็นพี่ โกรธมาก แค้นมากเกลียดมาก และเป้าหมายอย่างหนึ่งของชีวิตของยาโคบคือของเอซาวก็คือ ยาโคบต้องตาย ยาโคบต้องตายเท่านั้นฉันถึงจะมีความสุข และในที่สุดเมื่อยาโคบรู้เรื่องว่าพี่ชายจะฆ่าตัวเองเขาก็หนีไป และวันเวลาผ่านไปสิบกว่าปียี่สิบปี ยาโคบตัดสินใจกลับมายังแผ่นดินเกิดของตนเอง แต่ในใจของยาโคบเนี่ยมีความรู้สึกกลัวมาก กลัวว่าเอซาวจะฆ่า กลัวว่าเอซาวจะทำร้าย กลัวว่าเอซาวจะทำอันตรายกับคนในครอบครัวของเขา แต่ในที่สุดเมื่อสองพี่น้องได้เจอกัน กลับกลายเป็นว่าเอซาวเนี่ยอ้าแขน กอดแสดงความรักให้กับยาโคบ ในขณะที่ยาโคบรู้สึกกลัวเฮ้ยมันมาแผนไหนหรือเปล่าวะ มันมาดีหรือมาร้าย แต่เอซาวบอก วันนี้เป็นวันชื่นชมยินดี ที่เราสองพี่น้องได้เจอกัน การโอบกอดกันการกลับมาพบกัน ทำให้เอซาวสามารถ ละลายอารมณ์โกรธความเกลียดตลอดเวลาที่ผ่านมาได้และเขาสามารถให้อภัยกับยาโคบได้ เขาไม่ ไม่ไม่ทำร้ายไม่ทำอันตราย ไม่คิดจะฆ่าตามความตั้งใจเดิมของเขา เมื่อวันเวลาผ่านไป เอซาวเอาชนะอารมณ์ของตัวเองได้แต่ในขณะที่ยาโคบอาจจะยังมีอารมณ์กลัว หรืออารมณ์ของความรู้สึกหวงแหน เก็บไว้ในใจ เราลองคิดดูว่า สักเรื่องหนึ่งนะครับ มีบางเรื่องไหม ถ้าวันนั้นเราตัดสินใจด้วยอารมณ์ มันจะเป็นอย่างไร ถ้าวันนั้นเราตัดสินใจด่าคนนี้ เออมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนั้นเราตัดสินใจต่อยหน้าคนนั้นไป มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ขอบคุณตัวเองนะครับขอบคุณตัวเองที่วันนั้นเราไม่ได้ทำสิ่งนั้น และต่อไปก็เช่นเดียวกัน นะครับกลับมามองด้านหนึ่งของชีวิตในด้านอารมณ์ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราที่ไม่ได้ถูกควบคุมด้วยอารมณ์แต่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ พระคัมภีร์บอกว่าจิตใจของคนมีปัญญาย่อมอยู่ในเรือนที่มีการคร่ำครวญแต่จิตใจของคนเขลาย่อมอยู่ในเรือนที่มีการสนุกสนาน ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ อย่างที่สามครับกลับมามองด้านหนึ่งของชีวิตนะครับชีวิตกลับด้านของเราด้านที่สามด้านสติปัญญา ฟังคำตำหนิของคนที่มีปัญญายังดีกว่าฟังเพลงของคนเขลา โดยทั่วไปแล้วเราก็ไม่อยากจะถูกตำหนิเนาะ นะครับไม่มีใครอยากถูกตำหนิไม่มีใครอยากจะถูกต่อว่าว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ถูกอันนี้ มืดไปดำไปขาวไป นะครับไม่มีใครอยากได้ยินคำเหล่านี้ นะครับแต่บางครั้งการฟังคำตำหนิที่จริงใจ ก็ทำให้เราได้รับการเสริมสร้าง ก็ทำให้เรามีมุมมองใหม่ กลับมามองอีกด้านหนึ่งใหม่และให้เรารู้สึกว่าเออขอบคุณนะที่เขาที่เขาให้ข้อคิดเขาตำหนิเราเราจึงกลับมาเพื่อจะทำให้มันดีขึ้นลงลึกขึ้นเปลี่ยนแปลงและทำให้มันดีขึ้นคำตำหนิครับเป็นลักษณะของคำสั้นๆได้ใจความจบเร็วพูดจริงในส่วนที่ไม่ดี พูดความจริงในส่วนที่ไม่ดีแต่แน่นอนครับว่าบางคนอาจจะมีวิธีการพูดที่ที่ดีหรือบางทีอาจจะมีการพูดวิธีที่ไม่ดีก็ทำร้ายจิตใจคนได้แต่ว่าคำตำหนินั้นถ้ามันมาจากความจริงใจอ่ะมันจะเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิด แรงกระตุ้นก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่เพลงของคนเขลา เราทุกคนอาจจะชอบฟังเพลงนะครับ เพลงเนี่ยมันมี ช่วงจบของมันเนาะสามนาทีห้านาที นะครับแต่เพลงของคนเขลาเนี่ยมันเป็นลักษณะบรรยายที่บอกว่ามันร้องไปเรื่อยๆอย่างไม่จบสิ้นและมันไม่มีสาระ ฟังแล้วมัน น่าเบื่อ จริงๆแล้วฟังเพลงแล้วมันทำให้ผ่อนคลายอารมณ์นะพันไม่แต่เพลงของคนเขลาคือ มันไม่มีสาระอะไรมันร้องไปเรื่อยๆร้องจนรู้สึกว่าบางทีน่ารำคาญก็มี ดังนั้นคำตำหนิสั้นๆจริงใจได้ใจความ ก็น่าจะดีกว่า ฟังเพลงที่มัน ไร้สาระที่ทำให้รู้สึกว่าน่ารำคาญด้วยซ้ำไป น่าเสียดายที่คนจำนวนไม่น้อยเราก็นิยมการได้รับการชื่นชมแบบไม่จริงใจ เราชอบฟังแต่คำดีแม้ว่ามันจะมีคำดีน้อยดีมากไม่ดีก็ชมว่าดี สุดท้ายงานที่ออกมามันก็ ไม่ดีเพราะว่าเราได้รับคำชมที่โอ้อันนี้ก็ดีอะดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แต่สุดท้ายมันอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นเราคงต้องกลับมาคิดใหม่ด้านชีวิตของการการชีวิตของเราในด้านสติปัญญาว่าเราต้องการฟังอะไรฟังความจริงหรือการโกหกหรือเราต้องการฟังสิ่งที่ดูเหมือนจริง แต่ไม่ใช่ความจริง บางครั้งคนใช้คำตำหนิ บางคนก็ใช้คำตำหนิมาเป็นแรงใจในการสู้ชีวิตแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดคำตำหนิสร้างให้เราที่จะเรียนรู้จากความจริงของชีวิตได้มากขึ้น พระคัมภีร์ในตอนสุดท้ายบอกว่าเสียงเรียวหนามไม้แตกอยู่ใต้หม้ออย่างไรเสียงหัวเราะของคนเขลาก็เป็นอย่างนั้นนี่ก็อนิจจังด้วยเสียงหัวเราะของคนเขลาจะอยู่ได้ไม่นาน อย่าไปตกใจ และก็อย่าไปคิดว่าอันนั้นคือความสนุกสนานที่เราได้ยินแล้วเราก็อิจฉาแต่ว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานอย่าไปพึ่งพามัน อย่าหลงไปกับมัน แต่ขอให้เรามีสติปัญญาที่จะฟังว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรฟัง นะครับพระเยซูคริสต์บอกว่า คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา และเขาก็จะเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันส่งผลทำให้ชีวิตของเขามั่นคงตลอดไป ดังนั้นในเช้านี้จึงอยากจะหนุนใจเราจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้ดังที่ได้กล่าวไป ชีวิตกลับด้านมาสู่ความเป็นจริง อย่าติดอยู่กับที่ตัวหลอกนะครับ กลับมาคิดในด้านร่างกายเพื่อเราจะเข้าใจและใช้ชีวิตอย่างถูกต้องรักชีวิตร่างกายของเรา ด้านที่สองด้านอารมณ์ เพื่อเราจะไม่เป็นเหยื่อของอารมณ์ แต่เราจะใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ด้านที่สาม ด้านสติปัญญา เพื่อเราจะใช้ชีวิตให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าที่บิดาสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่หนุนใจเราทั้งหลายที่เป็นบทเรียนเพื่อให้เราทั้งหลายได้จำเริญเติบโตขึ้นทั้งในส่วนของร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาที่พระเจ้าจะนำข้าพทั้งหลายในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในการปกป้องดูแลที่มาจากพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังเหนือสำหรับบุคลากรทุกๆคนให้ได้รับพระพรอย่างมากมายที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากในพระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อา เมน พระเจ้าอวยพรครับ